พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
ถ้าเห็นเขาทำบุญเราก็ทำตามเขาไป เห็นเขามาเจริญพระกรรมฐานก็ตามเขามา เจริญบ้างไม่เจริญบ้างได้บ้างเสียบ้างถูกบ้างผิดบ้าง เราก็ไม่ทราบ แต่จะผิดถูกประการใดก็ตามขอให้ทำด้วยความตั้งใจจริง แสดงออกมาในจิตใจของท่าน นั่นแหละท่านจะรู้ว่าตัวบุญคืออะไร ตัวกุศลคืออะไร ถึงจะอธิษฐานจิตขึ้น
สนับสนุนโดยน้ำปลาสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็งตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง